อย่าเพิ่งเริ่มลงทุนถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้จนจบ ก็สรุปเบ็ดเสร็จว่าคุณจะต้องมีเงินใช้ประมาณสัก 12 ล้านบาทนะครับ คุณจะมีเงินเก็บอยู่ที่ตอนหลังจากเกษียณเนี่ยถึงเกือบ 19 ล้านบาท คุณเห็นหรือยังครับว่าอานุภาพของ ผลประกอบผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันมากขนาดไหนนะเพื่อที่จะให้ทั้งจำนวนเงินและผลตอบแทนแล้วก็การรับความเสี่ยงของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับคำว่า rebalance port ก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องมีการจัดรูปแบบ พอร์ตใหม่นะครับเพื่อที่ให้ความเสี่ยงของพอร์ตเราเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่เรารับได้เหมือนเดิม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการที่เราจะจัดพอร์ตสำหรับการเกษียณหรือตั้งเป้าการเงินในชีวิตกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างโดยดูคลิปนี้จบทีเดียวเลยครับ ขั้นตอนนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำจากประสบการณ์การลงทุนของผมนะครับก็จะมีอยู่ง่ายๆ4ขั้นตอนด้วยกันนะครับเริ่มจาก 1. ตั้งเป้านะครับ 2. จัดพอร์ต 3. ลงมือทำ 4. มาทบทวนพอร์ตของคุณ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับการตั้งเป้าการตั้งเป้าคืออะไรก็คือการที่คุณต้องมาคำนวณแล้วก็ลองประมาณดูว่าหลังจากที่คุณเกษียณหรือคุณเลิกทำงานแล้วเนี่ยคุณจะอยากจะมีคิดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกสักกี่ปีแล้วคุณต้องการที่จะมีเงินใช้หลังจากที่คุณเลิกทำงานแล้วเนี่ยเดือนละสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมี การคำนวณง่ายๆนะครับให้คุณลองดูสมมุติว่าคุณต้องการใช้เดือนละ 40,000 นะครับหลังจากคุณเกษียณ ปีหนึ่งก็มี 12 เดือนใช่ไหมครับแล้วคุณคิดว่าเกษียณสัก 60 มีชีวิตจนถึงสัก 85 ก็จะใช้ชีวิตต่ออีกสัก25 ปีนะครับก็สรุปเบ็ดเสร็จว่าคุณจะต้องมีเงินใช้ประมาณสัก 12 ล้านบาทนะครับโดยประมาณ เราได้ตัวเลขแล้วนะครับว่าเราต้องการเงิน ที่จะใช้หลังจากเกษียณเนี่ยสักเท่าไหร่กันบางคนจะตกใจนะครับ12 ล้านเชียวเหรอโอ้หรือบางคนอาจจะต้องมากกว่านั้นถ้าสมมติว่าคุณต้องการเงินที่จะใช้ต่อเดือนเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่มากขึ้นนะครับ แต่ การได้ตัวเลขตรงนี้ มันยังไม่จบนะครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าคุณจะเก็บเงินได้จริงๆหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเก็บเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่พอคุณต้องเอาไปลงทุนด้วยคราวนี้การลงทุนเนี่ยคุณก็ต้องไปจัดพอร์ตในการลงทุนใช่ไหมครับการจัดพอร์ตลงทุนเนี่ยคุณก็ต้องมาดูว่ารูปร่างหน้าตาของพอร์ตที่คุณจะไปจัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลตอบแทนสักเท่าไหร่ซึ่งการที่จะคุณอยากจะรู้ว่าพอร์ตของคุณจะเป็นยังไงผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่เนี่ย มันก็ต้องเอาตัวเลขนี้เนี่ยมาลองคำนวณดูก่อน ผมมีตัวช่วยนะครับที่จะลองให้คุณเนี่ยลองเอาไปใช้กันดูเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับชื่อว่า Easy Financial Calculator ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งในiOS แล้วก็ Android นะครับสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ เดี๋ยวมาลองสาธิตให้ดูกันนะครับ สมมติว่าคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ลองดูไปที่เมนู ที่2นะครับจากด้านบนทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกไปที่Retirement Planner นะครับก็คืออันบนสุด พอเมนูหน้าถัดมาก็เลือกไปที่ Set Goal for Retirement นะครับก็คือเมนูที่ 2 จากด้านบนอ่ะคราวนี้เราลองมาดูตัวเลขที่เราเซตกันไว้ตอนแรก 12 ล้านใช่ไหมครับป้อน 12 ล้านนะครับ แล้วก็ไปเลือก อายุที่คุณจะเกษียณก็คือ 60 นะครับสมมุติ คราวนี้คุณก็จะได้กดโอเค คุณก็จะได้ตัวเลขนะครับว่าถ้าคุณสตาร์ท เก็บเงินตั้งแต่อายุ 25 30 ไปจนถึง 55 เนี่ย ในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจะต้องเก็บเงินเป็นจำนวนอย่างน้อยเท่าไหร่ โดยที่คุณได้ผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนของคุณอยู่ที่ประมาณ 7%นะครับ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างคร่าวๆ คราวนี้เขาบอกว่าเฮ้ย 7%มันไม่พอ ผมอยากจะได้ สมมติว่าพอร์ตผมอ่ะให้ผลตอบแทนที่ 10%คุณก็จะเห็นว่าตัวเลขที่คุณจะต้องเก็บต่อเดือนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง ก็แสดงให้เห็นถึงอานุภาพของผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนของคุณแล้วใช่ไหมครับว่ายิ่งผลตอบแทนได้มากขึ้นเนี่ยคุณก็จะเก็บเงินน้อยลง อันนี้เรามาดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ ลองย้อนเมนูกลับไปดู เมนูที่ชื่อ Start Early and Save Regularly นะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่าสมมุติว่าเฮ้ยเราเก็บเงินได้แค่อย่างมากก็เดือนละ 5,000 นะครับสมมุติ แล้วเราก็เกษียณที่อายุ 60 เหมือนเดิม คุณจะเห็นว่าถ้าเก็บไปเรื่อยๆทุกเดือนโดยที่ผลตอบแทน 7%เนี่ย คุณก็จะมีเงินเก็บอยู่ที่ประมาณ9ล้านบาทนะครับ อันเนี้ยก็จะเห็นว่า ตัวเลขคุณอาจจะบอกว่าเมื่อกี้เราบอกเราต้องการ 12 ล้านเนาะถ้าเราเก็บเดือนละ 5,000 มันก็ไม่พอใช่ไหมครับคราวนี้ลองเปลี่ยนใหม่ เราบอกว่าเฮ้ยเราลองปรับรูปแบบพอร์ตให้มัน มีได้ผลตอบแทนสัก 10%ดูนะครับ คุณจะเห็นว่าโอ้โหคราวนี้ คุณจะมีเงินเก็บอยู่ที่ตอนหลังจากเกษียณเนี่ยถึงเกือบ 19 ล้านบาท คุณเห็นหรือยังครับว่าอานุภาพของ ผลประกอบไอ้ผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับ แค่เปลี่ยนจาก 7%เป็น 10%เนี่ยเงินเก็บคุณก็เพิ่มจาก 9 ล้านเป็นถึงเกือบ 19 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ มาเมื่อสักครู่เนี่ยคุณก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าคุณจะไปถึงเป้าหมายของการเก็บเงินของคุณเนี่ยพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยจะต้องมีผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี คราวนี้พอคุณรู้ว่าผลคุณต้องการผลตอบแทนที่สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาจัดรูปแบบการลงทุนของคุณได้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองมาดูอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการผลตอบแทนคาดหวังที่ 3%รูปแบบก็อาจจะเป็นสักหุ้น 20%ตราสารหนี้สัก 80%ใช่ไหมครับ คราวนี้พอมาดูว่า3%มันไม่น่าพอแหละ คุณอยากจะได้ผลตอบแทนสัก 5%นะครับ พอผลตอบแทน 5%ก็จะเป็นหุ้นสักครึ่งหนึ่ง 50%อาจจะเป็นตราสารหนี้สัก 50%นะครับ โดยที่อาจจะได้ผลตอบแทนประมาณ 5 คราวนี้พอสมมติว่าผลตอบแทนคาดหวังที่ 7%คุณก็อาจจะต้องมีหุ้นอยู่ในพอร์ตการลงทุนของคุณถึงประมาณสัก 80%ตราสารหนี้สักประมาณ 20%นะครับ คราวนี้ สมมติว่าจากที่ลองคำนวณในเบื้องต้นให้ดูตอนแรกเนี่ยคุณบอกว่าผลตอบแทน 7% มันไม่พอหรอกผมต้องการ ที่ถ้าให้ได้เงินที่ต้องการเนี่ยผลตอบแทนผมต้องการสัก 10% อย่างน้อยต่อปีคราวนี้กลายเป็นว่ารูปแบบพอร์ตที่มีอยู่ตอนนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วคุณจะต้องเพิ่มจำนวนสัดส่วนของหุ้นให้มันมากขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าให้ผลตอบแทนนี่มันมากขึ้นหรือ ยืดระยะเวลาการลงทุนออกไปเช่นอาจจะไม่ใช่แค่ ในการเก็บเงินนะครับอาจจะไม่ใช่แค่จำนวนปีควรจะต้องเก็บเงินให้เร็วขึ้นนะครับหรืออาจจะต้องปรับ จำนวนเงินที่คุณจะใช้หลังจากเกษียณเช่นเดิมคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณจะมีเงินใช้ประมาณสักเดือนละ 40,000 ควรจะต้องยอมลดนะครับอะไรนะเขาเรียกความ ไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับลงจาก 40,000 จะต้องปรับลงเหลือ 30,000 ไหมนะครับเพื่อที่ว่าจะสามารถปรับให้เข้ากับรูปแบบพอร์ตการลงทุนของคุณได้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับของผลตอบแทนพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยมัน สะท้อนถึงความที่ว่าคุณอาจจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนด้วยสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ย ผมต้องการมีเงินใช้เดือนละ 40,000 แล้วก็จะมีใช้ไปอีก 25 ปีผมต้องการเงิน 12 ล้านแต่ว่ารูปแบบพอร์ตการลงทุนคุณบอกว่าคุณต้องการ ผลตอบแทนที่ 7% แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะรับความเสี่ยงเช่นคุณบอกว่า หุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการรับความเสี่ยงของคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทนเห็นการขาดทุนมากไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาลองปรับว่า ลดการเงินที่คุณต้องการที่จะใช้นะครับลงหรือปรับรูปแบบพอร์ตการลงทุนลงเพื่อที่จะให้ทั้งจำนวนเงินและผลตอบแทนแล้วก็การรับความเสี่ยงของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับแล้วพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไปคำว่าหน้าตาเปลี่ยนไปหมายถึงว่ายังไงสมมุตินะครับว่าตอนแรกเนี่ยเรากำหนดสัดส่วนของการลงทุนเอาไว้ว่า เราในพอร์ตเราเนี่ยจะมี หุ้นประมาณสักแค่ 60% นะครับแล้วเราก็จะมีตราสารหนี้ 40% นะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าอ๋อหุ้นขึ้นนะครับรูปแบบพอร์ตของคุณในสัดส่วนของหุ้นเนี่ยกลายเป็น 80% และตราสารหนี้มันเหลือแค่ 20% ทำยังไงดีล่ะครับพอเวลาผ่านไปแล้วรูปแบบพอร์ตมันเปลี่ยนไปแบบนี้เราก็ต้องมีการ rebalance พอร์ตนะครับคำว่า rebalance พอร์ตก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องมีการจัดรูปแบบ พอร์ตใหม่นะครับเพื่อที่ให้ความเสี่ยงของพอร์ตเราเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่เรารับได้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าสัดส่วนหุ้นเนี่ยมากเกินไปเกินกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยมันก็ไม่ดีกับ ตัวของเราเองใช่ไหมครับก็โดยการที่เราอาจจะต้องขายหุ้นส่วนเกินออกไปนะครับแล้วก็มีการซื้อตัวตราสารหนี้เพิ่มขึ้นมาก็เรียกว่า ขายแพงซื้อถูกนะครับซึ่งเป็นหลักการในการที่จะทำการ rebalance พอร์ตเพื่อที่จะปรับสมดุลแล้วก็ ปรับความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยให้อยู่ในระดับที่เราเนี่ยรับได้ ผมมีตัวอย่างนะครับของข้อดีของการ rebalance port นะครับ มาให้ทุกคนลองดูกันนะครับ คุณลองดูตรงที่ผมโชว์เนี่ยครับผลตอบแทนแยกตามสินทรัพย์นะครับเทียบกับเวลาในช่วงเวลาต่างๆกันนะครับ จะเห็นว่าบางปีเนี่ยหุ้นก็ดี บางปีตราสารหนี้ก็ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณลองมาดูตรงที่เป็น AA นะครับที่เป็นการจัดพอร์ตผสมผสานระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้คุณจะเห็นว่า พอร์ตของการลงทุนที่ผสมผสานเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆตลอดเวลาไหมครับไม่ว่าจะผ่านไปเป็นเวลาช่วงไหน ซึ่งก็หมายถึงว่ายังไงครับ หมายถึงว่า สมมุติว่าการยอมรับความเสี่ยงของคุณพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยผสมผสานกัน แล้วก็จัดรูปแบบที่เป็นแบบ AA ที่เห็นเนี่ยนะครับ คุณจะไม่ต้องรับความเสี่ยงที่มากเกินจำเป็นนะครับ สมมติว่าปีไหนที่หุ้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับพอร์ตคุณก็จะแย่แต่จะไม่แย่ที่สุดนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ปีที่หุ้นมันดีมากๆเนี่ยพอร์ตคุณก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็จะค่อนข้างดีด้วย ก็จะเห็นว่า คุณเนี่ยจะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงที่มากเกินจำเป็นนะครับในการลงทุนทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจในการที่จะ maintain นะครับการลงทุนของคุณต่อไปได้ โดยที่ไม่หวั่นไหวไปซะก่อน แล้วก็ล้มเลิกการลงทุนไปซะก่อนในระหว่างทางนะครับ ปกติเนี่ยเขาอาจจะให้ rebalance กันสักแบบปีละครั้งนะครับหรือว่าทุกๆ 6 เดือน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณติดตามข่าวสารแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงในตลาดมาก เช่นหุ้นมันมีการเพิ่มหรือมากผิดปกติ จากที่ เรากำหนดไว้นะครับ คุณจะสามารถที่จะมา rebalance เป็นครั้งๆไปได้ด้วยนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ การลงทุนให้ประสบความสำเร็จเนี่ย นอกจากทำตาม 4 ขั้นตอนที่ผมแนะนำไปก็คือ ตั้งเป้าจัดพอร์ตนะครับลงมือทำแล้วก็ rebalance แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีวินัยนะครับในการที่จะ ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ล้มเลิกไปซะก่อน อยากจะให้ทุกคนนะครับ มีเงินพอใช้สำหรับหลังเกษียณนะครับ แล้วก็ สามารถเก็บเงินได้อย่างมีความสุขไปพร้อมๆกันครับผมขอให้โชคดีทุกท่านครับ